เมื่อกี้หนูเห็นพี่นิ่มอะค่ะ ชอบวาดรูปอันนี้เริ่มวาดตั้งแต่ตอนไหนคะ
ก็ประมาณ10 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มจาก หัดวาดรูป จากกระดาษ A4 ธรรมดา ดินสอดำปากกาดำ คือปกติแต่ก่อนนี่ไม่ได้สนใจงานด้านนี้ ไม่เคยเลยเพราะว่านิ่มจบช่างกล เรียนช่างไฟฟ้ามาแล้วก็ไปทำแอร์บ้านแอร์รถ ก็ทำอยู่ได้10 กว่าปี ประมาณ12-13 ปีแล้วคือร่างกายมันเริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เลยคือมันทรุดลงมาเรื่อยๆตลอดเวลา ก็เลยหันกลับมาอยู่บ้านก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย ก็กินกินนอนนอนจนโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะคือถ้าอยู่อย่างนี้คือเรา เป็นตัวภาระนะตัวภาระของครอบครัวอะไรมานี้ ก็เลยต้องลุกหาอะไรทำ ก็เลยเริ่มจากตรงหาอะไรที่มัน เหมาะกับตัวเรา ที่มันไม่ต้องใช้แรงเยอะ แต่ว่าอาศัยว่าฝึกฝนอาศัยฝีมือ คือความคิดมันยังมี ความคิดยังมีถ้าคิดว่า เอานะ เอาลุกอีกต้องสู้อีกถ้าคิดอยู่อย่างนี้คือภาระทุกคนแน่ๆก็เลยลุกขึ้นมา ก็เลยฮิตสู้อีกรอบหนึ่ง มีโทรศัพท์เริ่มโทรศัพท์ก็เริ่มมีเน็ต ก็เริ่มเข้า YouTube เริ่มศึกษาจากตรงนั้นออกมา แล้วก็คือก็วาดไม่มีแนวอีกอะก็คือไปเรื่อยๆทุกอย่าง จะเป็นคนจัดต้นไม้วิวไปเรื่อยๆ แล้วก็จนมันถึงทุกวันนี้ก็คือเริ่มจับ หัดวาด หน้าคนแต่ช่วงนั้นคือวาดอยู่นะ เริ่มวาดอยู่แต่ว่าส่วนน้อยมากเพราะว่า วาดแล้ว มันไม่เหมือนคือมันเละ คือว่าคนนี้จะไปอีกโนนขนาดก็ไม่รู้อ่ะคือไม่มีสัดส่วนของเขาเลยคือมันเละมาก แต่จริงๆเพิ่งจะมาศึกษาได้ประมาณปีกว่าคือจากปีที่แล้วเนี่ยที่ตั้งใจแบบมากๆคือเริ่มหัดวาดรูปหน้าคนจาก YouTube คือวาดอย่างเดียวเลยไม่แตะ รูปอื่นหรือแนวอื่นเลย คือหัดอย่างหน้าคนล้วนๆ ก็จะเป็นถึงทุกวันนี้ มีมาเรื่อยๆนะครับคือผลงานทุกอย่างที่นิ่มนำเสนอคือผ่าน Facebook หมด ฮะใช่ฮะผ่าน Facebook ก็คือ Facebook ก็คือศุภชัย นิ่มเจริญ หรือบางคนก็โทรติดต่อก็เบอร์โทรนิ่มก็ 081-665-7917 ก็คือโทรมาบ้างหรือ Facebook บ้างนี่เป็นช่องทางที่เราได้รับรูปจากลูกค้า ครับแล้วก็ ปากต่อปากหรือบางคนที่เป็นเพื่อนฝูง ที่เห็นเราจาก Facebook อะไรเงี้ยที่เราโพสต์งานก็เหมือนกันแบบเหมือนกับว่าเขาเป็นการนำเสนอเราต่ออีกท่อนหนึ่งช่วยแชร์ผลงานช่วยอะไรประมาณอย่างนี้ช่วยกันกระจายว่า คนนี้นะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าวาดรูปได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็เหมือนกับว่าเขาเป็นสะพานให้เราเดินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแสงสว่างส่องให้เราได้มองเห็นทางต่อไปเรื่อยๆก็เลยเป็นที่มาของทุกวันนี้
เบียร์จะให้พี่นิ่มฝากเนาะเวลาเผื่อมีคนสนใจจะฝาก Facebook เบอร์โทรไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะฝากผลงาน
อ่าฮะ ก็ใครที่สนใจ อยากจะได้รูปเหมือนหรือรูปอื่นๆ นะครับก็ติดต่อทาง Facebook ได้เลยก็ศุภชัย นิ่มเจริญก็สะกดภาษาไทยเลยนะครับ ตามนั้นแล้วก็หรือติดต่อทางเบอร์โทรก็คือ 081-665-7917 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ก็เป็น ID ไลน์นิ่มด้วย ครับ ครับขอบคุณมากครับ